รถที่ตอบสนองกับคนรุ่นใหม่ ต้อง Nissan Kicks e-power ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับนัทนิสสันนะคะ นัทธนิชาพุทธบุรีค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่นิสสันช.เอราวัณสาขาศาลายาค่ะ วันนี้นะคะนัทจะพามาชม Nissan Kicks e-power ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น All-Tech นะคะ รถที่ตอบสนองกับคนรุ่นใหม่นะคะ ยุคน้ำมันแพงอย่างนี้นะคะ ให้ Nissan Kicks e-power นะคะ เป็นตัวเลือกอีกหนึ่งทางเลือกให้กับคุณลูกค้านะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชม Nissan Kicks e-power คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
หากใครกำลังมองหารถ Nissan Kicks e-Power วันนี้นัดก็มีโปรโมชั่น ดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 นาน 48 เดือนค่ะ ยังมีประกันภัยชั้น1 Nissan Premium Protection 1 ปี และที่สำคัญขยายการรับประกันคุณภาพรถใหม่ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร และรับประกันระบบ e-power 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร และรับประกันแบตเตอรี่ 10 ปี ไม่จำกัดระยะทาง พิเศษไปกว่านั้นคือ ฟรีเช็คระยะ Safe Safe Package นาน 5 ปี พิเศษบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 5 ปี และที่สำคัญนะคะ ฟรีชุดอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ Stylish Package เฉพาะรุ่น V VL และรุ่น All-Tech นะคะ หากใครสนใจนะคะ รีบทักนัดมาได้เลยค่ะ จัดโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าอยู่นะคะ ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ